เมื่อพวกเราทุกคน ได้เกิดมา มีชีวิต มีร่างกาย พอเรามีร่างกาย คนเหล่านั้น นับตั้งแต่วันที่ เราได้เกิดมา ลืมตามองโลก ขอให้เราจงพิจารณาว่า มันมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา หรืออย่างไม่หยุดนิ่ง ผลสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องตาย ให้เราคิดว่า มีเกิดที่ไหน ก็มีดับที่นั่น คนเรานั้น ไม่สามารถ หนีความตาย ได้เลย ให้คิดว่า ตัวเราก็ต้องตาย คนอื่นก็ต้องตาย ถามว่าตายอย่างไรจะเป็นสุข ก็ตายอย่างปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับอะไร นั่นแหละ ได้ชื่อว่า ตายอย่างมีความสุข และขอให้เรา จงพิจารณาว่า เมื่อเราตายไปแล้ว บางทีเขาก็เอาเรา ไปเผาไฟ หรือบางคน เขาก็เอาไปฝังดินเท่านั้น ให้เราพิจารณาว่า มันเป็นเพียงธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องดับไป เป็นของธรรมดา อุปมาอุปไมยนั้น เหมือนพวกเรา ที่เกิดมานั้น เราเพียงมายืม ร่างกาย ใช้อาศัยชั่วคราวเท่านั้น สุดท้าย เราก็ต้องทิ้ง ร่างกายนี้ไป นี่แหละ ขอให้เราจงพิจารณา ให้ถ่องแท้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่ของเรา เพราะมันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา คนเราเกิดมา สุข ทุกข์บ้าง ปะปนกันไป แต่พวกเรา ถ้าเป็นคน หมั่นสวดมนต์ เจริญกรรมฐาน คนนั้น จะมีแต่ความสุข เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ก็จะสามารถ ใช้ปัญญา แก้ไข สิ่งทั้งหลาย ทั้งปวงได้ ลืมอะไรก็ลืมได้ ขออย่าให้เราได้ลืมว่า ชีวิตเราต้องตาย ชีวิต เราต้องพบกับความ พลัดพรากจากกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็อย่าประมาท ในการใช้ชีวิต ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เราก็จะแสวงหาบุญกุศล หาความดี เข้าไว้ ในจิตในใจของเรา ลองถามตัวเราเองสิว่า เราเกิดมา ทุกข์ยังไม่พออีกหรือ หรือว่าเรา ยังไม่รู้จักคำว่าทุกข์ ถ้าเรารู้จักคำว่าทุกข์ ก็ขอให้เราหยุด เราจะได้ไม่ทุกข์ ก็ขอให้เราปฏิบัติ จนกว่าจะพ้นทุกข์ แล้วเราจะรู้ว่า สุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร